สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง พบกับคุณครูน้ำตาลยอดสง่าครูตาลค่ะ สอนอยู่ประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมานะคะค่ะ วันนี้เรามาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ สามสิบแปด แล้วนะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้เรื่องผู้นำพอเพียงนะคะ ผู้นำพอเพียงเราก็จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือการดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคงและความยั่งยืนไปใช้ให้เกิดความพอเพียง ที่ประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ที่มีเงื่อนไขในด้านความรู้และด้านคุณธรรมนะคะ ซึ่งเราจะต้องรู้จัก รอบคอบ ระมัดระวัง ขยันอดทน มีสติปัญญา และรู้จักแบ่งปันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือผู้นำพอเพียงกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆค่ะ เรามาพูดถึงความพอประมาณค่ะ ความพอประมาณก็จะหมายถึงความพอดีที่ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ หลักการนี้สามารถนำไปใช้กับการใช้จ่ายเงินได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราจะซื้อโทรศัพท์สักหนึ่งเครื่องนะคะ เด็กๆ เราจะต้องดูถึงความพอดีกับการใช้งานนะคะ เราไม่ซื้อแพงเกินไป หรือถ้าเราจะซื้ออาหารมารับประทานนะคะ เราก็ซื้อมาแค่รับประทานพออิ่มนะคะ ไม่กินทิ้งกินขว้างนะคะ และถ้าเงินเหลือจ่ายในแต่ละวันนะคะ เด็กๆ เราก็สามารถนำมาเป็นเงินออมได้นะคะ นี่ก็คือความพอประมาณค่ะ ค่ะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความมีเหตุผลนะคะ ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจ ในระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยต่างๆนะคะ ในการใช้จ่ายเงินในการซื้อของแต่ละครั้งนะคะ เด็กๆค่ะ สิ่งของนั้นที่เราจะซื้อ เราซื้อเพราะความจำเป็น หรือซื้อเพราะความอยากได้ อย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆ จะซื้อรถหนึ่งคัน ซื้อมาเพื่อทำธุรกิจ รับส่งสินค้า หรือซื้อมาเป็นรถใช้ในครอบครัวในการเดินทาง แบบนี้ถือว่ามีเหตุผลนะคะ แต่ถ้าซื้อมาเพราะความอยากได้ อยากเหมือนคนอื่นๆ อยากมีรถคันใหม่ แบบนี้อาจจัดได้ว่าไม่มีเหตุผลนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนรู้การมีภูมิคุ้มกันที่ดี การมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็จะหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล โดยมีการวางแผนที่ดีนะคะ อย่างเช่น การเลือกรับประทานอาหาร การใช้ยารักษาโรค การแต่งกาย และการใช้เงินเก็บในยามจำเป็นนะคะ เรามาพูดถึงความรอบรู้นะคะ ความรอบรู้คือการฝึกตนเองของเรานะคะ ให้มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ และความระมัดระวังที่จะนำความรู้ต่างๆ เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและการปฏิบัติงานค่ะ ค่ะ ต่อมานะเราก็จะมาพูดถึงคุณธรรมความดี คุณธรรมความดีคือคุณธรรมที่จะต้องสร้างเสริมให้เป็นพื้นฐานของจิตใจ คือการตระหนักในคุณธรรม รู้ผิดชอบชั่วดี ซื่อสัตย์สุจริต ใช้สติปัญญาอย่างถูกต้องและเหมาะสมในการดำเนินชีวิต และการกระทำ คือมีความขยันหมั่นเพียร อดทน ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ รู้จักการแบ่งปัน และรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับผู้นำพอเพียงไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะ โดยยึดหลักพออยู่พอกิน พอใช้ ประหยัดอดออม ประกอบอาชีพที่ถูกต้องและสุจริตนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีความรู้มีสิ่งดีๆ มาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ